RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Side Story นะคะ กับดิฉันวิมลพันธ์ อภเวชเช่นเคยค่ะ ทุกวันจันทร์และวันอังคารเรามาอัปเดตเรื่องราวดีๆกันนะคะ ทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ผ่านช่องทาง RMUTP Live ค่ะ ทาง YouTube นะคะ ในช่วงแรกเป็น Daily Story ค่ะ วันนี้นะคะมีประโยชน์ของวาซาบิ แล้วก็ข้อควรระวังในการกินวาซาบิมาฝากกัน ส่วนช่วงที่2นั้นเป็น New Story ค่ะ มาติดตามข้อมูลจากงานวิจัยที่บอกว่าภาวะอากาศร้อนจัดเป็นอันตรายต่อสมองและหัวใจกันค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับฟังแล้วก็รับชมในรายการนะคะ เปิดรายการในวันนี้กับช่วงแรกของรายการกับ Daily Story ค่ะ ช่วงนี้นะคะมีเรื่องของวาซาบินะคะมาฝากกัน นั่นก็คือประโยชน์แล้วก็ข้อควรระวังในการกินวาซาบิค่ะ คุณฟังคะ วาซาบินั้นเป็นพืชชนิดหนึ่งของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นพืชผักตระกูลกะหล่ำที่มักจะเติบโตตามธรรมชาติในลำธารหุบเขาและก็แม่น้ำบนภูเขาในญี่ปุ่นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเติบโตได้ในบางพื้นที่ของประเทศจีน เกาหลี นิวซีแลนด์ แล้วก็อเมริกาเหนือนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความร่มรื่นแล้วก็ชื้น วาซาบิที่มีชื่อเสียงในการใช้เป็นส่วนผสมของอาหารญี่ปุ่นหลากหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซูชิหรือว่าบะหมี่ส่วนใหญ่แล้ว มักจะเห็นวาซาบิที่ขูดมาแล้วหรือวาซาบิผงจริงๆแล้วรสชาติเผ็ดฉุนที่เราได้จากวาซาบินั้นนะคะ มาจากราก ซึ่งอุดมไปด้วยใยอาหารหรือไฟเบอร์ แล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุมากมายเลยทีเดียวนะคะ อย่างอาทิแคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สังกะสี เหล็ก แมกนีเซียม โซเดียม วิตามินบี วิตามินเอ วิตามินซี และโฟเลตนะคะ ซึ่งล้วนมีอยู่ในวาซาบินะคะส่วนประโยชน์ของวาซาบิก็คือช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งค่ะ เนื่องจากวาซาบิมีสารประกอบบางชนิดที่เป็นประโยชน์นะคะซึ่งเป็นสารป้องกันมะเร็ง ที่มักจะมีในพืชตระกูลกะหล่ำนะคะจากการศึกษาหนึ่งก็พบว่าITCS ที่ถูกสกัดจากรากวาซาบิมีส่วนช่วยยับยั้งการก่อตัวของ อะคริลาไมด์นะคะได้ถึง90%ซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางเคมีระหว่างโปรตีนและน้ำตาลที่เกิดจากความร้อนนะคะซึ่งอะคริลาไมด์นั้นเป็นสารเคมีที่สามารถเกิดขึ้นได้ในอาหารบางประเภทโดยเฉพาะเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งทอดและกาแฟที่จะเกิดขึ้นในระหว่างกระบวนการปรุงอาหารที่มีอุณหภูมิสูงเช่นการทอดและการย่าง จากการศึกษานะคะก็พบว่าการบริโภค อะคริลาไมด์ในอาหารมีความเกี่ยวข้องกับมะเร็งบางชนิดนะคะเช่นมะเร็ง ไต มะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกและมะเร็งรังไข่นะคะซึ่งสารITCS นั้น แล้วก็สารประกอบที่มีอยู่ในวาซาบิมีส่วนช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่ช่องปากตับอ่อนแล้วก็มะเร็งเต้านมของมนุษย์นะคะ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาเชิงสังเกตบางส่วนค่ะพบว่าการบริโภคผักตระกูลกะหล่ำอย่างวาซาบิ ที่มากขึ้นอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งหลายชนิดเช่น มะเร็งปอด มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมากและมะเร็งกระเพาะปัสสาวะนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะวาซาบิก็ยังเป็นพืชที่มีคุณสมบัติที่ช่วยในการต้านการอักเสบที่มีศักยภาพการอักเสบเป็นการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันต่อการติดเชื้อนะคะการบาดเจ็บและสารพิษต่างๆเมื่อร่างกายเกิดการอักเสบและไม่มีการควบคุมจนเกิดเป็นการเรื้อรังอาจจะทำให้พัฒนากลายไปเป็นโรคอื่นๆได้นะคะเช่น โรคหัวใจโรคเบาหวานและก็โรคมะเร็งนะคะจากการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับเซลล์สัตว์ระบุว่าสาร ITCS นะคะที่มีในวาซาบิมีส่วนช่วยในการยับยั้งเซลล์แล้วก็เอนไซม์ที่ส่งเสริมการอักเสบ วาซาบินั้นสามารถต่อต้านการเกิดเชื้ออีโคไลซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรคระบบทางเดินอาหารที่รุนแรงและก็เชื้อ Staphylococcus aureus นะคะที่เมื่อมีการปนเปื้อนลงไปในอาหารนั้นก็จะสร้างสารพิษที่เรียกว่า Enterotoxin ขึ้นแล้วก็จะส่งผลต่อระบบทางเดินอาหารซึ่งเชื้อแบคทีเรียทั้งสองชนิดนี้เป็นชนิดที่เป็นสาเหตุของอาหารเป็นพิษมากที่สุดค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับคุณสมบัติข้อนี้ของวาซาบิจำเป็นต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยันต่อไปนะคะ ค่ะด้านทันตแพทย์หญิงนฤมลทวีเศรษฐ์คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลก็ระบุนะคะว่าวาซาบินั้นมีสารไอโซ ไทโอไซยาเนตที่อาจจะมีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรียบางชนิดในช่องปากที่เป็นสาเหตุของฟันผุเช่นเชื้อแบคทีเรียสเตปโตคอคคัสมิวแทนนะคะ อย่างไรก็ตามแม้กระทรวงสาธารณสุขนะคะของไทยก็เปิดเผยนะคะว่า วาซาบิมีสรรพคุณทางยาที่อาจจะนำไปประยุกต์ใช้ เป็นส่วนผสมของยาสีฟันเพื่อป้องกันปัญหาฟันผุได้ในอนาคตแต่ขณะนี้นะคะก็ยังมีงานวิจัยที่ศึกษาคุณประโยชน์ของวาซาบิต่อการป้องกันฟันผุเพียงจำนวนน้อยเท่านั้นเองนะคะจึงไม่อาจสรุปได้ว่าวาซาบิมีสรรพคุณดังกล่าวจริงค่ะ และก็ควรศึกษาเพิ่มเติมนะคะเพื่อนำผลลัพธ์ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการดูแลสุขภาพช่องปากต่อไปนะคะ หลายคนก็ยังเชื่อนะคะว่าอาหารรสเผ็ดร้อนช่วยลดความอ้วนได้ค่ะเพราะเป็นการเพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้มากขึ้นนั่นเองนะคะโดยเคยมีการทดลองกับหนูแล้วพบว่าสารสกัดจากใบของต้นวาซาบิที่หนูทดลองกินเข้าไปพร้อมกับอาหารไขมันสูงอาจช่วยยับยั้งการเกิดภาวะอ้วนจากอาหารที่มีไขมันสูงได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะก็มีงานวิจัยอีกเช่นกันนะคะที่ เป็นเพียงการทดลองในสัตว์เท่านั้นไม่ได้ทดลองกับมนุษย์โดยตรงจึงไม่อาจยืนยันได้ว่า วาซาบินั้นช่วยลดความอ้วนในมนุษย์ได้จริงนะคะ หรือไม่ก็อาจจะ ไม่ปลอดภัยเพียงใดนั้นก็ยังไม่มีการทดลองเช่นกันนะคะดังนั้นก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมและทดลองใช้วาซาบิกับมนุษย์เพื่อยืนยันสมมุติฐานด้านนี้ให้ชัดเจนและนำไปประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อไปนั่นเองค่ะแม้ว่าการกินวาซาบิ เพื่อการบริโภคอาหารทั่วไปนะคะจะปลอดภัยและก็มีประโยชน์ต่อร่างกายแต่ควรกินวาซาบิเพื่อ การรักษาโรคใดโรคหนึ่งโดยเฉพาะในปัจจุบันยังไม่มีข้อมูลจากมากพอนะคะที่จะยืนยันประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการ บริโภควาซาบิเพื่อการรักษาหรือป้องกันโรคได้อย่างชัดเจนนั่นเองค่ะผู้ที่มีปัญหาสุขภาพจึงควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภคหรือใช้ผลิตภัณฑ์ใดๆจากวาซาบินะคะโดยเฉพาะกลุ่มหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตรรวมถึงคนที่มีภาวะเลือดออก ผิดปกติเพราะวาซาบิอาจจะทำให้เลือดแข็งตัวช้าลงและอาจจะเพิ่มความเสี่ยงให้กับผู้ที่มีภาวะเลือดออกผิดปกติเกิดรอยช้ำหรือมีเลือดออกได้ง่ายขึ้นนะคะและคนที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัดเพราะว่าวาซาบินั้นนะคะอาจจะทำให้เลือดออกมากผิดปกติระหว่างผ่าตัดได้ค่ะจึงควรงดบริโภควาซาบิอย่างน้อย2สัปดาห์ก่อนรับการผ่าตัดค่ะ เข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะกับช่วงของ New Story ค่ะ มาติดตามข้อมูลจากงานวิจัยนะคะที่บอกว่าภาวะอากาศร้อนจัดนั้นเป็นอันตรายต่อสมองและก็หัวใจกันนะคะ คุณฟังคุณผู้ชมคะในช่วงที่มีอุณหภูมิและก็ความชื้นพุ่งสูงในหลายพื้นที่ทั่วโลกสิ่งที่หลายคนควรสังเกตนะคะแล้วก็ระวังไว้ให้ดีขึ้นนั่นก็คือผลกระทบของสภาพอากาศที่ว่าต่อร่างกายของเราที่อาจจะหมายถึงความเป็นความตายนะคะเพียงเพราะอุณหภูมิที่ปรับขึ้นเพียงไม่กี่องศาเท่านั้น ตามรายงานของสำนักข่าว AP นักวิจัยที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบที่ว่านี้ก็กล่าวในความจริงว่าจุดที่เป็นอันตรายที่อาจจะทำให้ป่วยหรือเสียชีวิตจากความร้อนไม่หยุดหย่อนนั้นไม่ได้สูงเหมือนกับที่เหล่าผู้เชี่ยวชาญนะคะเคยคาดการไว้เลยค่ะเพราะฉะนั้นในสภาพอากาศร้อนระอุอย่างเช่นนี้นะคะโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาเม็กซิโกอินเดียและตะวันออกกลางค่ะ ซึ่งมีพยากรณ์ว่าจะเกิดคลื่นความร้อนที่ร้ายแรงขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของ สภาพภูมิอากาศด้วยฝีมือมนุษย์นะคะ แพทย์และผู้เชี่ยวชาญหลายคนจึงนำเสนอคำอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่ร่างกายคนเราเผชิญในภาวะร้อนจัดดังนี้ค่ะ โดยปกติแล้วอุณหภูมิในร่างกายคนอยู่ที่ประมาณ 37 องศาเซลเซียสหรือ 98.6 องศาฟาเรนไฮต์นะคะ แต่ โอลีเจ ศาสตราจารย์ด้านความร้อนและสุขภาพจากมหาวิทยาลัยแห่งซิดนีย์ในออสเตรเลียนะคะก็เตือนระดับดังกล่าวว่าอยู่ต่ำกว่าระดับที่เป็นอันตรายจากภาวะโรคลมแดดเพียง 4 องศาเซลเซียสหรือ 7 องศาฟาเรนไฮต์เท่านั้นนะคะ นายแพทย์นิวคานชีผู้อำนวยการฝ่ายแพทย์ฉุกเฉินแห่งโรงพยาบาลกลางเมดอดิสฮิลตันค่ะก็อธิบายนะคะว่าในช่วงที่เกิดคลื่นความร้อนนั้นนะคะใครก็ตามที่มีไข้สูงถึงระดับ 102 องศาฟาเรนไฮต์หรือสูงกว่านั้น โดยไม่มีตัวบ่งชี้ว่ามีการติดเชื้อใดๆจะถูกวินิจฉัยตรวจว่ามีภาวะอ่อนเพลียจากความร้อนเพราะการสูญเสียน้ำและโซเดียม หรืออาจจะเป็นโรคลมแดดขั้นรุนแรงหรือไม่นะคะความร้อนส่งผลให้คนเสียชีวิตได้3วิธีโดยวิธีแรกคืออาการโรคลมแดดที่เกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิในร่างกายเพิ่มขึ้นรุนแรงจนอวัยวะภายในล้มเหลว อีกวิธีหนึ่งก็คือแรงกดดันที่หัวใจนะคะ ซึ่งเป็นความเสี่ยงสูงมากสำหรับผู้ป่วยโรคหัวใจและก็หลอดเลือด โดยภาวะเสี่ยงนี้เกิดขึ้นเมื่อมีการสูบฉีดเลือดไปที่ผิวหนังเพื่อลดความร้อนค่ะ แต่สถานการณ์เช่นนั้นก็ทำให้ความดันโลหิตตกลง ซึ่งจะทำให้หัวใจเร่งสูบฉีดเลือดออกมามากขึ้นเพื่อไม่ให้หมดสตินะคะ สภาพการที่ว่าหมายถึงการที่หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องดีสำหรับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพของหัวใจอยู่แล้วนะคะ ส่วนวิธีที่3ก็คือภาวะขาดน้ำรุนแรงโดยเกิดขึ้นเมื่อเสียเหงื่อเป็นจำนวนมากจนทำให้ไตทำงานหนักรุนแรงนะคะ นายแพทย์ นิวคันทีก็ยังกล่าวนะคะว่าคนจำนวนมาก ไม่ได้คิดว่าสถานการณ์ที่ว่านี้เป็นอันตรายเลยนะคะ ขณะที่ แพทย์หญิง เลเน่ซาลาสจากโรงพยาบาลกลางแมสซาชูเซตส์ก็บอกว่าในความเป็นจริงการขาดน้ำอาจจะนำไปสู่ภาวะช็อกทำให้อวัยวะหยุดทำงานเพราะร่างกายขาดเลือดออกซิเจนและสารอาหารซึ่งทำให้เกิดอาการชักและเสียชีวิตได้ค่ะแพทย์หลายรายนะคะก็ให้ความเห็นว่าความร้อนยังทำอันตรายต่อสมองได้ด้วยเพราะทำให้คนเราสับสนคิดอะไรไม่ออกนะคะศาสตราจารย์คริสเอบิจากมหาวิทยาลัยแห่งวอชิงตัน ที่สหรัฐอเมริกานะคะก็อธิบายว่าอาการแรกๆที่จะเกิดขึ้นเมื่อเผชิญกับภาวะความร้อนสูงนั่นก็คืออาการงงๆหลงๆนะคะแต่หลายคนมักไม่สังเกตขณะที่เรื่องนี้ดูเป็นปัญหาใหญ่เฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุค่ะส่วนศาสตราจารย์ W. Larry Kenney จากมหาวิทยาลัยรัฐ เพนซิลเวเนียก็กล่าว ถึงคำจำกัดความง่ายๆของโรคลมแดดว่าคือ การที่อุณหภูมิในร่างกายอยู่ที่ 104 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 40 องศาเซลเซียสนะคะ พร้อมๆกับการที่สูญเสียความสามารถในการเรียนรู้หรือการจำค่ะศาสตราจารย์ W. Larry Kenney ก็ยังกล่าวอีกนะคะว่า นักวิทยาศาสตร์บางรายใช้ระบบการวัดอุณหภูมิภายนอกอาคารที่มีความซับซ้อน ซึ่งมีชื่อเรียกว่าอุณหภูมิ เวดบันโกรฟนะคะ หรือ WBGT ที่คิดคำนวณระดับความชื้น การแผ่รังสีจากดวงอาทิตย์และลมด้วยนะคะ โดยในอดีตมีการประเมินว่าค่า WBGT ที่ 95 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 35 องศาเซลเซียส คือจุดที่ร่างกายของคนเราเริ่มจะมีปัญหาแล้วค่ะ แต่ศาสตราจารย์ผู้นี้ก็ทำการทดลองเองแล้วก็พบว่า WBGT ที่เป็นอันตรายนั้นอยู่ที่เกือบ 87 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 35.5 องศาเซลเซียสนะคะ โดยเริ่มมีรายงานการพบค่านี้ในแถบตะวันออกกลางบ้างแล้วค่ะ โดยเป็นกรณีของคนหนุ่มสาว แต่สำหรับผู้สูงอายุนั้น ค่าดังกล่าวอาจจะลดลงมาอยู่ที่ 82 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 28 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะคะ ศาสตราจารย์เคนนี่จึงสรุปว่าคลื่นความร้อนที่มาพร้อมกับความชื้นทำให้คนเสียชีวิตมากกว่าคลื่นความร้อนแบบแห้งนั่นเองค่ะ คุณฟังคุณผู้ชมคะวันนี้เวลาในรายการ Side Story หมดลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ ที่สถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร RMUTP Live ค่ะ ผ่านทางช่องทาง YouTube นะคะ อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ กดติดตามพูดคุยทักทายกันได้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
RMUTP Live ยินดีนำเสนอสาระน่ารู้และทันต่อเหตุการณ์ กับรายการ Side Story ทุกวันจันทร์และวันอังคารครับ ดำเนินรายการโดยท่านอาจารย์วิมลพันธ์อาภาเวศ รับฟังพร้อมกันได้นะครับที่เว็บไซต์ onlive.rmutp.ac.th ครับ